สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ยายต้อยจะมาทำจะสอนทำยาฆ่าแมลงนะคะ เพลี้ย เพลี้ยแดง เพลี้ยขาว เพลี้ย อะไรทุกอย่าง เพลี้ยอะไร เพลี้ยอะไรหมดทุกอย่างนะคะฆ่าได้หมดเลยค่ะ เราจะใช้อันนี้นะคะนี่ เหล้าขาวเหล้าขาวขวดเล็กนะคะ ครึ่งขวด เทลงไปเลย เดี๋ยวจะผสมกันนะคะ เหล้าขาวขวดเล็กครึ่งขวดนะคะ น้ำส้มสายชู เอาเท่ากันเลยนะคะทุกคน ครึ่งต่อครึ่ง นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกายนะคะ เหล้าขาว ขนาดคนดมยังเหม็นเลยนะคะเนี่ยดังเป็นลมเลย ต้องใส่แมสเลยนะคะ อ่า น้ำส้มสายชูก็ครึ่งหนึ่งนะคะ เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อเหมือนยาย ขอให้เป็นน้ำส้ม แต่เหล้าขาวนี่ก็คือเอาเหล้าสักขาว สี่สิบดีกรี สามสิบห้าอะไรก็ว่าไปนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นแหละ นี่ผสม ยายผสมใส่ขวดนี้ไว้ ผสมใส่ขวดน้ำดื่มนะคะ แต่ว่ายายจะแกะอันนี้ออก แกะตาน้ำดื่มออก มันจะได้ไม่หลงนะคะ แล้วก็ผสมเข้ากัน แล้วตอนเราผสมใส่ป๊อกกี้ ยายก็จะใส่ อ่า อ่า สองช้อนนะคะ สองช้อนป๊อกกี้หนึ่งอ่ะ สองช้อนโต๊ะ ที่ผสมแล้วเนี่ย ผสมแล้วเนี่ย ผสมเหล้ากับเอ น้ำส้มสายชูนะคะ เวลาใส่ป๊อกกี้แล้ว ยายก็จะใส่สองช้อนป๊อกกี้ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็ใส่ไอ้ น้ำยานะคะ น้ำยาล้างจานชนิดไหนก็ได้นะคะ ครึ่ง ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะคะ นะคะ ทุกคน เดี๋ยวยายจะไปสวนแล้วจ้าตอนนี้ ตอนนี้หกโมงเย็นพอดีได้เวลาฉีดยาแมลงพอดีเลยค่ะ ฉีดตอนเย็นนี่แหละ แมลงมันจะตายดีนะคะ ทุกคน จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคงเข้าใจนะคะ ทุกคนทำตามนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ยายเคยฉีดไปรุ่นหนึ่งแล้ว ตายเกลี้ยงไม่เหลือค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหญ้าก็งาม แล้วก็หลอยมีเพลี้ยมายายไปดูเมื่อวานนี้ วันนี้ต้องไปฉีดจัดการจ้า ไปกันเลย ไปสวนจ้า สวัสดีค่ะ